สวัสดีวันพุธสดใสเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็พบกับเสื้อสีเขียว วันนี้ก็บอกว่าวันพุธเนี่ยเสื้อสีเขียวน่ะจะมีบริวารแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ไหมคะ <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะก็พบทักทายกับสมาชิก FC ทุกท่านเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกาแฟก่อนนะคะก็ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ มีคนถามว่าเก๋ดื่มกาแฟอะไรนะคะ ถ้าเป็นกาแฟที่แบบ 2 in 1 ก็จะเป็นกาแฟของกิฟฟารีนนะคะ ซึ่งกาแฟของกิฟฟารีนก็มีหลายแบบทั้งเป็นกาแฟดำลดน้ำหนักเยอะแยะ แต่ไม่ได้แนะนำไม่ได้โฆษณาสินค้านะคะเพียงแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าเก๋กินอะไรนะคะ ก็พบกันเช่นเคยในวันพุธนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะมีต่างๆมากมาย ซึ่งก็ วันนี้นะคะ เก๋ก็จะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นข้าวต้มเขาจะว่าข้าวต้มยวนนะคะ อร่อยมากเลยพอดีสั่งจากเครือข่ายเกษตรที่คำชีนะคะ ซึ่งเพิ่นก็ส่งทั่วประเทศ เก๋ก็สนใจคือชอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันแปลกตรงที่ว่า สามารถเก็บได้นาน เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเก๋วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าอร่อยไหมนะคะ ซึ่งเก๋ก็สั่งมา 4 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นซีลมาอย่างดีนะคะเด้อ นี่ค่ะ ข้าวต้มยวน ก็ฮ้องว่าข้าวต้มยวนเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง แต่เป็นคนคำชีเป็นคนเฮ็ด รสชาติคือเฮากินแบบสดๆเลย เพียงแต่ว่า นี่ค่ะ คนไทยทำนะคะ ไม่ใช่คนยวนทำ เป็นคนคำชะอี ก็มารีวิวให้เพิ่นค่ะ แซ่บแซ่บรีวิวให้เด้อ ให้แหน่เด้อจ้า รับรองว่าแซ่บอีหลี ข้าวต้มยวนคำชะอีนะคะ ก็จะมีหมู มี